ดีแฟนๆชาวไทยและแฟนๆจากทั่วโลกเลยนะคะวันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตหลังจากที่ได้ประกวด Miss Universe 2 0ง0ไปอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะคะความรู้สึกตอนที่อยู่บนเวทีเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกตอนที่อยู่บนเวทีมันเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจคะ่ะที่เราเนี่ยได้เป็นตัวแทนผู้หญิงไทยไปประกวดวบนเวที Miss Universe ซึ่งเป็นเวทีที่ ผู้หญิงหลายๆคนฝ่ายฝันนะคะรวมถึงด้าด้วยจำได้ว่าตอนเด็กๆเ,เนี่ยเคยดู Miss Universe กับคุณแม่แล้วคิดว่าเวทีนี้มันไกลตัวมากแล้วเราไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสไปยืนอยู่บนเวที Miss Universe เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนอยู่บนเวทีก็คือมันมีทั้งความสุขความภาคภูมิใจแล้วก็มีความปริ่มด้วยค่ะทุกครั้งที่แฟนๆที่เข้าไปไปดูเนี่ยได้พูดว่าไทยแลนด d มันเป็นความขลังมันทําให้เรารู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่างค่ะโอเคหลังจากประกวดจบรู้สึกอย่างไงบ้างหลังจากประกวดจบนะคะรู้สึกรู้สึกเหงาอยู่เหมือนกันนะคะเ <c oughs> ป็นความรู้สึกว่าอ้าวจบแล้วหรอกําลังแบบกําลังสนุกเลยกําลังรู้สักเพื่อนมากขึ้นเพราะาแน่นอนนะคะการไปประกวดเนี่ย ไปประกวดกับสาวร่วมเจ็สิบสาประเทศมันยากที่จะทำความรู้จักทุกคนเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปมากขึ้นเนี่ยเราเริ่มรู้จักแต่ละคนเพิ่มมากขึ้นเรารู้จักคนนู้นเพิ่มมากขึ้นคนนี้เพิ่มมากขึ้น,น,น,ม,ม,นมันเลยทําให้เรารู้สึกว่าเอาหมดเวลาแล้วหร่อเรากําลังเรากําลังสนุกกับการที่จะรู้จักเพื่อนเพื่อนเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆประกวดจบลงแล้วเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสุขนะคะที่ สาวงามจากแต่ละประเทศเนี่ยมีให้กันทุกคนก็หันมากอดกันแล้วก็บอกว่าเอออย่าลืมไปประเทศไปเที่ยวประเทศชน,นะทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเป็นอย่างนี้เลยค่ะก็ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสได้มีประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะคิดว่าเราทําเต็มที่มากแค่ไหนโหสําหรับด้าน,นะคะด้าคิดว่าการประกวดครั้งนี้เนี่ยด้า มากกว่า100อเอซอีกค่ะเพราะว่าด้าตั้ง mindset ตั้งแต่ก่อนบินไปแล้วว่าการไปประกวดครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่แบกความหวังความคาดหวังของใครแต่การไปครั้งนี้เนี่ยเราจะทำทุกวันให้ดีที่สุดเราจะเอ j นจอยทุกโมเมนต์เพราะด้าเองเนี่ยรู้ตัวว่าความรู้สึกเนี่ยมันออกมาจากสีหน้าและสายตาเราสายตาเราเนี่ยเป็นอะไรที่โกหกไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นไปเนี่ยเรา คิดไว้เลยว่าเราจะมีความสุขเราจะ Enjoy เราจะทำความรู้จักเพื่อนทุกคนแล้วก็เช็คอินทุกโมเมนต์ซึ่งเราก็ทำทาอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นระหว่างการเก็บตัวการทำกิจกรรมการทำความรู้จักเพื่อนหรือแม้กระทั่งทุกก้าวที่เดินบนเวทีมันคือความสุขล้วนๆเลยค่ะถ้าใครถ้าใครไม่เชื่อนะลองกลับไปย้อนดูได้นะคะสีหน้าแววตาของห้าตอนที่เดินบนเวทีเนี่ย มันออกมาจากใจจริงๆค่ะเ,เคยมีอารมณ์รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อบ้างไหมเวลาเก็บตัวไม่เคยนะคะไม่เคยรู้สึกทอ้อแต่มันก็มีเหนื่อยบ้างเหนื่อยกายแต่เราไม่เคยเหนื่อยใจนะมันก็มีเหนื่อยบ้างนะคะที่เหนื่อยกายวันไหนที่ซ้อมหนักๆห,หรือมีกิจกรรมแน่นๆเรากลับมาถึงโรงแรมแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยวันนี้รู้สึก ง่วงนอนจังเลยรู้สึกเหนื่อยจังเลยแต่มันไม่ถึงไม่มีเหนื่อยใจเลยค่ะมันเป็นแค่ความรู้สึกโอเคงั้นวันนี้เราก็นอนเราทําเต็มที่แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเริ่มต้นใหม่จะเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะแต่มันคือความสุขนะคะเพราะว่าตอนไปเนี่ยเราแบบเต็มที่มากมันคือครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะก็เลยไม่ไม่รู้สึกท้อเลยค่ะโอเคต่อประกาศผลเขารอบสิบคนตอนนี้นคิดอะไรอยู่ ตอนนั้นเอาจริงๆถ้ามันเป็นความรู้สึกบนเวทีเนี่ยทุกอย่างมันมันผ่านไปทั้งเร็วและช้านะคะมันเหมือนม,มันช้าเพราะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะประกาศชื่อเราสักทีเราจะอยู่หนึ่งในนั้นไหมแต่มันก็แอบ,บเร็วที่ว่าเขาก็ประกาศปุ๊บปุ๊บป๊บปบปบ๊อันหนึ่งสองสามสี่ไปเป็นอย่างนี้แต่พอมันเริ่มเลขท้ายๆเราก็เริ่มแอบ,บลุ้นแล้วว่าอะยังไงเริ่มไม่สนุกแล้วนะ พอมนเล่เริ่มเล่ท้ายๆเรารู้สึกว่าเออเริ่มไม่สนุกแล้วนะเมื่อไหร่จะเรียกไทยแลนด์สักทีเรียกสักทีสิจะเป็นอย่างนี้นะเห็นว่าเพื่อนๆในกองประกวดรักเราหัวรักเราเยอะมากๆสนิทกับใครบ้างต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยโชคดีมากที่สาวงามจากแต่ละประเทศทุกคนนิสัยน่ารักมากค่ะทุกคนนิสัยดีมากก็คือแบบ เข้าไปมีความสุขมากๆเลยค่ะแล้วก็โชคดีที่ด้นเนี่ยได้เป็นรูเมทกับมิ s i ิงคโปร์ขออวยแบบรูเมน่อยนะคะว่าช mm ี hmm. เป็นคนที่นิสัยน่ารักมากแล้วเป็นคนที่สปอร์ตทีปจริงๆอะเพราะว่าขนาดเอ่อสเตทเมนท์ที่กองให้มานะคะแดคำเนี่ยก็แต่ละคืนที่กลับมาที่ห้องนอนก็จะมานั่งคุยกับเพื่อนรูเมทว่าโอเคถ้าฉันพูดอย่างนี้โอเคไหมถ้าฉันพูดอย่างนี้โอเคไหมแล้วเขาเป็นคนน่ารักนะคะว่า เพราะด้านเนี่ยเองรู้ตัวว่าถ้าสมมุติว่าคํานี้พูดออกมาเนี่ยแต่จะรู้ตัวว่าโอเคอันนี้พูดไม่ดีนะซึ่งเขาก็บอกเรอย่างนี้จริงๆว่าเอมมนาไอคิดว่ามันมันอิมแพคฟูได้มากกว่านี้นะก็คือเป็นคนที่แบบคอยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคอยช่วยเหลือกันตลอดค่ะแล้วเขาก็คอยแบบว่าปลุกด้าด้นะวันสุดท้ายค่ะเพราะว่าเออเหมือนมันมันนอนดึกสะสมมาหลายวันใช่ไหมคะแล้วก็ เราก็เป็นคนที่ชอบชอบนอนเนาะนาฬิกาปลุกก็โอเคแป๊บนึงอีกห้านาทีจนจนเพื่อนรูมเมตบอกว่าเป็นได้ไทม์จ็เกเอร์ได้ตื่นได้แล้วแต่งตัวเร็วเดี <laughs> ย๋ยวไปสายเพาถือว่าน่ารักมากค่ะแล้วก็ <c oughs> มีเพื่อนนางงามอีกหลายคนมากเลยนะคะที่ได้ชอบออจะมีเมสมอลด่าค่ะเขาจะเป็นนักเต้นที่เก่งมาก ในช่วงที่สอนเนี่ยเขาจะเป็นคนหนึ่งที่แบบโหรู้แล้วรู้เลยว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักเต้นแล้วเขาก็เป็นจริงๆนะคะเขาเป็นครูสอนเต้นแล้วก็ชอบอแมนด้าด้วยค่ะมิสเดนมาร์กก็มารู้จักกันเพราะว่าชื่อเหมือนกันแต่พอคุยไปคุยมาแล้วก็โอเคคุยกันถูกคอมากเลยเขาเป็นคนที่น่ารักนะคะรวมถึงเอ่อมิสเนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะ น่ารักมากน่ารักทุกคนจริงๆแล้วก็เพื่อนแต่ละคนน่ารักหมดแต่ก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้รู้จักทุกคนแบบลึกซึ้งนะคะพูดถึงเรื่องชุดทำไมถึงเลือกสีทอนฟิลเมทำไมถึงเลือกสีน้ำเงินวันไฟนอลจริงๆต้องบอกก่อนว่าทั้งสองชุดเนี่ยเป็นชุดที่สวยมากๆเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณเอ่อวาเลนเทียแล้วก็โอ๊ตุตูด้วยนะคะแต่ก็เอ่อพรีเว่ด้วยคะ่ะสาม สามห้องเสื้อทีนะคะที่ทําชุดให้ด้าเลือกแต่ว่าด้านเนี่ยเลือกที่จะใส่สีน้าเงินวันไฟนอลเพราะว่ามันมีภาพในหัวค่ะด้าคิดไว้แล้วว่าเห็นตัวเองใส่สีน้ําเงินอยู่บนเวทีแล้วสตอรี่ของชุดเนี้มันก็คืออันแอมนดาจากอันดามันอะ่ะมันคือคลื่นทะเลที่สตอรี่มาจากที่เราเนี่ยเป็นเด็กภูกเก็ต มันก็เลยทำให้เรารู้สึกมีพลังและขลังทุกครั้งที่ใส่ชุดมันคืออารมณ์ที่ใส่แล้วแบบขนลุกแล้วอยากจะเดินให้ทุกคนเห็นอารมณ์ประมาณชุดสีแดงวันไฟนอลของ Mess Universe Thailand นะคะทุกครั้งที่ใส่ชุดเนี่ยเราอยากจะเดินออกมาโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าชุดนี้มันสวยมากแค่ไหนแล้วก็สีทองเนี่ยเป็นชุดที่สวยมากด้วยนะคะแล้วก็มีสตอรี่ที่ดีก็คือเป็นพลุเป็น Fireworks ซึ่งมันก็มีความโมเดิร์น ที่มันเป็นเอลลอยจิดาชอบมากเลยชอบทั้งสองชุดเลยค่ะ Follow บน i อคิดไหมว่าคนจะสปอร์ตเราเยอะขนาดนี้หุยไม่คิดเลยค่ะเอาจิงๆนะไม่คิดเลยว่าจะถึงหนึ่งล้านคนน่ะคือขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณจากใจเลยที่คอยเป็นกำลังใจให้ได้ตั้งแต่วันประกวดถึงวันนี้เลย ขอบคุณที่เห็นถึงความตั้งใจของด้านในการประกวดครั้งนี้ทุกเก้าที่ด้าโดนบนเวทีเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยแต่ได้เกิดมาเป็นคนที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยอะ่ะมันเป็นอารมณ์ที่โหแบบเออมีวันนี้ได้ด้วยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะขอบคุณแบบขอบคุณจากใจเลย ฝากอะไรถึงแฟนๆที่คอยเชียร์เราบ้างก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะก็อยากจะขอบคุณมากเลยนะคะที่คอยให้กำลังใจด้าด้าได้รับรู้ถึงพลังของกำลังใจนี้รับรู้ถึงพลังของคนไทยเพราะมาทำให้ด้านเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วมันมีความตั้งใจที่จะทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วก็เห็นว่าคนไทยเนี่ยน่ารักทุกคน ขอบคุณมากค่ะภูมิใจมากเลยที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะผลงานในอนาคตผลงานในอนาคตจริงๆตอนนี้ก็เพิ่งจะเป็นแรกของการได้มาถึงประเทศไทยนะคะตอนนี้ก็ยังกักตัวไม่เสร็จเลยยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันนะคะเพราะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยได้เชื่อว่ามันจะมีประตูหลายบานที่จะเปิดให้ได้เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามผลงานในอนาคต ของด้ากันด้วยนะคะแล้วก็ได้อยากจะขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณเ e n t a r ่าวอเตอร์เกตพาร์ l ิเลที่เป็นที่พักให้สำหรับด้าและทีมงาน MUT ในการกักตัวในครั้งนี้นะคะ2อาทิตย์นี้นี่มาอยู่แค่วันเดียวบอกได้เลยว่าสบายมากค่ะแล้วด้าคิดว่าสออาทิตย์นี้มันจะผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ um, Silver Voyage Club ค่ะสำหรับการอำนวยการสะดวกในการเดินทางสำหรับ Amanda แล้วก็ทีม Miss Universe Thailand ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนด้วยนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้ดาดาและทีม Miss Universe Thailand ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะดีใจมากค่ะที่กลับมาถึงบ้านแล้วมาถึงตั้งแต่เท้ามาถึงเประเทศไทยเนี่ย รู้เลยว่ารักรออยู่นะคะอบอุ่นมากค่ะคนไทยขอบคุณด้ค่ะ